ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเนาะทุกคนนี่ต้มให้ไข่สุกก่อนเด้อ แล้วถึงเอาไปแกงค่ะ อันนี้หน่อไม้ดอง เออ นี่เราก็เอามาล้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปลวกนะ เอาไปลวกก่อนเอามาแกงเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นเอ่อน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ แล้วก็มีพริกเอ่อเครื่องแกงส้มพริกแกงส้มนะคะ ผสมกับกะปิจ้า เอาน้ำใส่นะคะ ในหม้อเนาะให้เดือดแบบนี้เลย แล้วก็เอาเครื่องแกงนะคะ กับกะปิผสมกันแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยจ้าทุกคน เราจะแบบว่าเข้มข้นหน่อยเนาะของเราอะ อ่ะ อ่าผสมละลายแบบนี้ของเราเน้นความเข้มข้นนะทุกคนอ่าแล้วเราก็ใส่มะขามลงไปเลยนะ นี่นะคะ น้ำมะขามเราใส่ไปแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะเรากินเองไม่ต้องกลัวเม็ดนะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ อืมแล้วก็ ใส่เกลือ เราใส่เกลือลงไปนิดนึงแบบนี้เลยค่ะ รสดีนิดนึงนะ แล้วก็ น้ำตาลนิดนึงค่ะอ่าจากนั้นนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างใส่ไปเลยเพราะว่าเราทำสุกแล้วเราลวกไว้แล้วนะทุกคนใส่ไข่ปลาริวกิวไปและอันนี้หน่อไม้ดองนะทุกคนนะอ่า แบบนี้เลยจ้า อืม โอเค แล้วก็รอให้มันเดือดนะทุกคน นี่ทุกคนนี่นี่เดือดปุดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวแค่นั้นเองเราจะไม่ใส่น้ำมะนาวก่อนนะอันนี้คือสูตรของออยเองเออแล้วก็คือหอมแล้วแค่นี้เองแค่นี้เลยนะคะเออแค่นี้เลย นี่ทุกคนดูเดือดปุดแบบเดือด
เสร็จแล้วจ้า แกงส้มไข่ปลาริวกิวหน่อไม้ดองเจ๊ออยยำแซ่บซี๊ด